สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบพ่อแม่พี่แม่เจี๊ยบคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้ากินก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วยจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งของแม่เจี๊ยบเสียเบิ่งเด้อ คุณพี่น้องของเรา มาเสียบๆน้ำกันพี่น้องจ้ามาเด้อพี่น้อง ทางต่างประเทศพี่น้องทางฝั่งลาวด้วยจ้าพี่น้องจ้ามาเสียบๆน้ำกันกับแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้า
มาจ้ะพี่น้อง มี
แม่เจี๊ยบเรากินอยู่ข้างๆยังไม่
สิยับไปกับคอ
มาละ พักพี่น้อง ของแท้เลย พี่กับมี่ ไม่เอาลูกโดด
ที่เอาดอกจ้า
คนกันเด้อ ไม่เจี๊ยบว่าใส่แม่เสียตัวนี้ใส่ได้บ่นะใส่ได้อีหลีเลยจ้ะ บังคับใส่ จากว่ามีเหลียงจากว่าเส้นขาวเด้อพี่น้องเส้นมีขาว เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ เฮ็ดกินเองจ้ะพี่น้องจ้าน้ำซุปนะเอาน้ำซุปไก่เฮ็ด แซ่บเด้พี่น้องก๋วยเตี๋ยวตามใจฉันจ้ะ ง่ายๆ เนาะแม่
จ้ะ
เป็นไดน้องดองกันบักพริก
แซ่บแล้วจ้ะ
ลูกชายกินก่อนหอมหอม ตูดไก่มากที่สุดเลยจ้ะ คุ้มทรัพย์กินข้าวไป
บ่จ้ะบ่กิน
กินกินเล่น เนี่ยตีนไก่ ว้าว พี่น้องคนก่อน ใส่เดียดน้ำ แซ่บบ่บาดทีนี้ พี่ตังมันอย่าลืมไปซื้อน้ำตาลเด้อไปรับน้อง น้ำตาลเมื่อพี่น้องอย่าหนูใส่ เค็ม นะ
เอาเด้อพี่น้องจ้ะ
แม่น
เสียบกัน
เอาพี่กันเอาวันนี้แม่ เอาบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ขออนุญาตกันเด้อ ขอซ่อนเจ้าของ
มาละแม่เนาะ
เอาแม่เอาให้แม่เก็บหนึ่งกระปุก
จ้ะ
น้องที่ใส่เสี่ยว
ในฝามา
กินฟ้า อันนี้ก็ผักเขา มึงพริกเผ็ด มันคือแซ่บครับไงสัญญา เนาะ พริกใส่น้ำหนวดพี่น้อง กับบีนี่ สุดยอดแล้วเนี่ย
ผักสลัดก็อ่อนอ่อน
เฮ้ยต่างกินหมดเพื่อนๆ
ขอทิชชู่นะครับ
สองไส้เพิ่นไปโรงเรียน
ครับ
เห็นไงพี่น้อง ลูกชายหลายคน สิไปซื้อเพิ่นกินมันก็บ่อิ่มดอกจ้ะ ลูกชายนี่น่ะบ่อิ่ม เนาะแม่
บ่ได้หลายคือกินเฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเอง
ก๋วยเตี๋ยวมาละ
กินส่ำใดก็ใส่เส้นส่ำนั้นจ้ะ
หนึ่ง ให้เป็นหม้อเลยพี่น้อง ลูกซ้ายไว้กำลังกิน นะ
พี่น้องผักอ่อนคัก งามคัก
บ่ค่อยจะให้ไปกินใจ อยากเข้าก็กินอยู่เฮียนเจ้าของ ก็อิ่ม เอาบ่พริก
มีอยู่จ้ะ
เฮ้ยพี่แม่
นี่แหละมันยังมันกินอยู่จ้ะ จานเผ็ด
เผ็ด โหระพา กำได้จากบ้านนี่จ้ะ
กำละ5 บาทจ้ะซื้อมาสองกำ
แล้วกินบ้านแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบนั่น ผัวใหญ่ ลูกชาย มันก็บ่แม่นแต่เพิ่นน้อยๆเนาะกินน้อยๆอันนี้เพิ่นใหญ่แล้วเฮ็ดหยังก็หม้อใหญ่ มาพี่น้อง พี่ เผ็ดอยู่จนเผ็ดปานใด หิวข้าว พี่น้องเห็นอยู่หิวข้าว
จ้ะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บจับ
อะไรครับ เนาะ
เจ็บเจ็บปากนี่
เอาไม่ละ ตูดเนี่ย มากกิน มัน
บูสิละ
กินไก่ มันอันนั้นปะ เกลือปะ
เพื่อจ้ะ
บ่แม่นว่าบ่อยากฝานบ่ค่อยมีเวลา อย่างมันนั่น หิวข้าว คันว่าหิวก็หิวแล้วเด้ น่ะแม่
จ้ะ
หนังแม่นี่แบบ มันตัวนี้บ่
จ้ะ
ก็สลัด กับซื้อมา10 บาท ได้มาเป็นสอบเนาะ
เป็นโลออกจ้ะเลย
อ่อนนะ
อ่อนอ่อนงาม
แม่พริกเผาใส่น้ำพร้อมบ่
ใช่จ้ะ
งามครับ สลัดหนานี่มันแซ่บไปแล้ว
กรอบ
เพื่อใส่ตู้เย็นเลย ผักเมี่ยม กะหล่ำผักบุ้งถั่วงอกจ้ะ ลวกใส่กัน ซามือกองโกนแล้วจ้ะ
จ้ะ
มือกล้องโกนแล้ว
กล่องละ
ไปเรียนมา มีอะไรเนาะ กินไก่กันจ้ะ
กลับมาละ
มือกล้องตื่นแบบนี้ มือกล้องโกน กล้องโกนคอกคอกดู แล้วนี่ใส่ภาษาใบมัน ถ้วยเป็นไงเนาะพี่น้อง หิวมานี่จับใส่จับใส่ แต่ว่าไปกินอยู่ร้านนั่นจับใส่คือความคิดเจ้าของอยู่เฮียนบ่ได้เด้ กิน <laughs> สามคำ ห้าปากแล้ว
กินลูกโดดเข้าไปลูกนึง เผ็ด เข้าไป
ลูกเขยเอามาฝาก แม่แม่ ลูกเขยลูกฮักเอามาฝาก เผ็ดประสันเดียว
จ้ะ เผ็ด
ไป หนุ่มเอาหนุ่มเอาเนาะพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อ ไปเลยจ้าพี่น้องจ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง
จ้า พี่ตังเอ้ย บุกลูกชายก่อน จั่งค่อยสิกินใหม่พี่น้องจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า
จ้า